นะครับ อันนี้ก็เป็นการติดตามประเมินผลนะครับ การปลูกกล้วยนะฮะที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อันนี้ก็ใช้เป็น ยกล่องนะครับ แล้วก็ ทำเป็นส่วนผสมนะครับ ปลูกกล้วย ตอนนี้ก็เริ่มแทงยอดนะครับ ถ้าเกิดขึ้นลักษณะนี้ แนะนำให้ใส่ปุ๋ยนะครับ ยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ ทุกสองอาทิตย์ แล้วก็รดน้ำทุกวันเช้าเย็นนะฮะ ซึ่งจะเพิ่มอัตราการรอดและการเจริญเติบโต ได้ดีนะครับ สังเกตง่ายๆ ถ้าเกิดสมมุติว่า หลังจากปลูกไปเนี่ย ถ้าเกิดแทงยอดขนาดนี้แสดงว่ารากเดินเต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถเร่งปุ๋ย อาจจะใช้เป็นปุ๋ยยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ หรือปุ๋ยขี้ไก่พวกนี้ก็ได้นะฮะ ขี้ไก่พันไข่ยิ่งดีเลยนะครับ เนี่ยเห็นแล้วก็ รอดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ นี่นะครับ ดูยอด แตกยอดแทงใบหมดเลยนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้หนึ่งกิโล เออ ขอโทษนะครับ ไม่ใช่หนึ่งกิโล หนึ่งต้นเนี่ยจะให้ผลผลิตค่อนข้างเยอะอยู่ครับ เป็นพันธุ์ใหญ่เครือยาวนะครับ นะ ถ้ามีน้ำโอกาสรอดค่อนข้างสูงนะครับ เราต้องดูแลใส่ใจเรื่องน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ ถ้าเกิดฝนจากธรรมชาติมาลงมาอีกรอบนึงคงจะ ช่วยทำให้ เจริญเติบโตได้ดีเพิ่มขึ้นนะครับ นี่นะครับ เห็นแล้วก็ นี่ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นภาพ การปลูกกล้วยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อำเภอหางดง รดน้ำทุกวันเช้าเย็นใช้วิธีการรดนะฮะ โดยธรรมชาติ ที่จริงอาจจะใช้เป็นเรือรดน้ำก็ได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ นะ ถ้าเรือรดน้ำก็เอา ดึงจากคลองนี่ขึ้นไปเลยนะฮะ ร่องน้ำ สามารถช่วยอัตราการรอดแล้วก็ไม่ต้องทำระบบน้ำหยดก็ได้นะครับ แต่ต้องใช้แรงงานเพิ่มขึ้น นะครับ